ปูเสื่อรอ อดีตคู่รักหย่าแล้วไม่จบฝ่ายหญิงแฉเดือดลั่นออกไปจากชีวิตสักที จรดปากกาเซ็นใบหย่ายุติสถานะคู่เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะจบไม่ง่าย เมื่อล่าสุดโชคใหญ่ ไหทองคำหรือโชครถแห่ยังคงตามง้ออดีตภรรยาณัฐจุฑารัตน์ จนฝ่ายหญิงไม่ทนต้องออกมาโพสต์แฉลงโซเชียลว่า สัมภาษณ์สื่อทุกสำนักบอกไม่กลับมายุ่งแน่นอน เลิกขาด เหลือแค่ทำหน้าที่พ่อทั้งที่ความจริงง้อกูทุกวันอ้อนวอนให้กลับมาเป็นครอบครัว ต่อจากนี้ก็ทำให้เหมือนปากที่ลั่นวาจาไว้ด้วย เลิกยุ่งกับกูสักที อย่าให้ถึงขั้นหน้าที่พ่อกูก็จะไม่มีให้ ออกไปจากชีวิตกูได้แล้ว นอกจากนี้นัทยังคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ในขณะที่คุยคนนี้ก็คือเดินหน้าง้อตูเต็มกำลัง ช่วงเวลาเดียวกัน ไม่ได้ห่วงก้างแต่ช่วยออกไปไกลๆจากชีวิตตู แล้วก็ขอให้คุณโชคดีระวังรูปหลุดที่ร่อนในทวิตเถอะ จะแดงวันไหนก็ยังไม่รู้ เตรียมตัวรับมือให้ดีให้ดีด้วย ที่ไม่ได้บล็อกเพราะแค่จะไว้ติดต่อกันแค่เรื่องลูกค่ะ ส่วนใครที่ถามว่าทำไมไม่คุยผ่านยาย พอดียายไม่เอา 1,000% ค่ะ จบไม่สะดวกใจที่คุยหรือเจอหรือไรทั้งสิ้น